แดดออกแล้วเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมหนองพี่น้องเฒ่าแก่โทรสั่งป๋าเจาะเฮ้ยเฮ้ยลืมฮะลืมว่าลูกทำไอ้นี่หักข่อยขึ้นมาเกือบตก
เฮ้
เนี่ยกับดักลูกไส้พี่น้อง
ย
ลูกชายมาวิ่งก่อนสงกรานต์จะไปส้นอีหยังมาดอกมองคนเหยียบ เกือบตก หน้างานเมื่อวานนะคะ น้ำท่วม น้ำท่วมทุ่งเลย ป๋าเอ้ยเฒ่าแก่เลยย้ายป๋าเจาะมา กลางดึก มาถึงป๋าเจาะก็มาขุดน้ำเอ้ยตักน้ำออกให้นะคะ ตักน้ำออกแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดทางให้แลนป๋าเจาะก็ไปแต่งสโลปแล้ว เดี๋ยวเราลองก่อน โอ้โหตีติดแล้วตีรถแรง ควันดำปี
โอ
อ้า
เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เที่ยวแรก รถหล่อ โชคนิธิส่งเข้าประกวด เอาควันดำปี เอาเอาเสียภาครถเจ้าคือแรงแท้รถข่อยสิรอดบ่นี่ไอ้กึมลงไปแหม่ไอ้กึมเจ้าคือบ่ลงเบิ่งจากสภาพน้ำพี่น้องเอ้ย ไปได้เฉยเลย สบาย ลำบากตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวให้รถแมคโครลูกๆให้เขาไปได้ละ งานเฮาก็อยากเฮ็ดพายุกับเขาพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องหาวิธีแก้ ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเบิดสัญญา แขวก็ห่าง <laughs> แขวก็บ่มีเด้แมคโครก็ได้ วันนี้เอาป๋าเจาะมาแต่งสโลปนะคะ มาแก้สโลปใหม่ รอดจากที่เท เออ รอดจากที่ เอาดินแล้วไปดูข้างบนที่เท จะรอดหรือจะร่วง ตามด้วยไอ้กึม โอ้ ของแท้ ไป ไอ้กึมมาแล้ว ต่อไปตีเล็ก มาแล้ววิ่งมาเอารถแล้ว เจ้าของเอาแนวชาร์จลงรถเฮ็ดหยัง
ใช่
ฮะ
อยู่ในรถกระบะด้วยนะ
ตัวใด
เครื่องเสียบนี่นะ
มันบ่แม่นดอก
นี่
สองเอากลับบ้านบ่แม่นติ ตัวเอากลับบ้านน่ะตัวใด
อยู่ในรถกระบะนะ มันจับมาเปลี่ยน
บ่ต้องมาเว้าเลย มันอยู่ของมันดีๆ มันหนีเฮ็ดหยัง เฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
คนอิหยังจั่ง
อ่าได้ใช้ก็เลยเอาไป
มันไม่ได้ใช้หรอก ถ้าอยู่บนรถกระบะน่ะมันอยู่บ้าน
ไปตัวมีดันออกนิดหนึ่ง นี่ครับเริ่มทยอยกันลงมานะครับ ถึงจะลื่นแต่ก็ไปได้นะ
สบาย สบายตอนขึ้นบ่อ ไปดูตอนลงบ่อ โอ้ ลง เอ้ย ไปที่เท ตี ตีเจ้าของถ้าแจ้งแกล้งเจแน็กเด้อ <laughs> เดี๋ยวเขาถ่ายเราอยู่
แกล้งแบบไหน
บีบแตรให้เราตื่น <laughs> ตีตี <laughs> บีบแตรเร็ว เอาเราก็สติดีเถอะวะ โอ้ย ว่าสิแกล้งเจแน็กให้สะเดิด บ่เป็นผลเลย
เดี๋ยวไปดูที่เทกัน
กระป๋องเราเปียกบ่ กระป๋องเราเปียกบ่
เปียกเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
เปิดกระจกเอา บ่ ไป สบาย สบายแบบใดบุ จักสิมื่น คน อันสองคันที่ไปบ่ทันได้มาเดะ <laughs> ปัดปี ปัดปี ปี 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 ปี
มีสองคันที่ไปก่อนหน้าเรายังไม่กลับมานะครับเดี๋ยวไปดูกันครับที่เทเป็นยังไงโหดไหมติดไหม ฝั่งนี้ใส่ดิน ที่เทเรียบร้อยครับมีดันกันแล้วครับ
ต้องถอยดากเขาติ เทเฮ็ดทาง ผู้ใดขับแมคโครวะ
สั่งยวนแล้ววะ เดินหน้ ขึ้นไม่ได้ ต้องถอยหลังขึ้นไปครับ ไม่งั้นเกม ถอยหลังก็ใช่ว่าจะรอดนะ เดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับมันลื่นครับ เอายังไงเลยเทเลยไหม เทได้ ปูถนนหนทางก่อน
ไปน้องมะนาวจวด ไป ไปเลย ไป แก้ว บรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลล่าสุดนะคะ เราก็จะเททำทางขึ้นไปเรื่อยๆนะ